สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องหญิงย้อย channel คนเสิงสางจังหวัดโคราชจ้า วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมากินนะคะตำป่านะคะ นี่เลย ข้าวเช้านะคะมาค่ะมากินด้วยกันนะคะ กับบรรยากาศอึมครึมฝนตกนะคะ ส้มตำนี้ซื้อมานะคะแบบของพ่อค้าหน้าข้างหน้าหอนะคะ สั่งเขาเอารสจัดๆ40 บาทเยอะมากบอกเลยค่ะ มาค่ะคำแรกเลย อร่อยมาก วันนี้วันหยุดนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ทานข้าวมาทานด้วยกันค่ะ สลัด ผักก็ไม่มีอะไรมากนะคะมีผักบุ้ง ใบบัวบกแล้วก็ผักสลัดนะคะ ร้อนมาก มานั่งกินข้างหน้านะคะ มาเด้อไม่เอาบางประโอนโมโบะละหองเด้อ ยังไงคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ แซ่บมาก บรรยากาศอึมครึมอึมครึม ฝนน่าจะตก ช่วงนี้ สถานการณ์โควิดก็ เหมือนจะ ดีขึ้นนะคะ ยอดผู้ป่วยลดลงเยอะเลย แต่โรคฝีดาษลิงเนี่ย เริ่มระบาดแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนสังเกตอาการแล้วก็ระวังด้วยนะ มันก็จะรุนแรงกว่าโควิด แซ่บมาก สำหรับคนที่จัดฟันนะคะ กินกากหมูก็ระวังหน่อยเนาะ ช่วงนี้ถ้าห่างหายไปก็แสดงว่า ทำงานนะคะ ขึ้นเวร ไม่ได้หยุดเนาะ 7-8-9 วัน ใส่พริกแห้งนะส้มตำ แซ่บมาก อิ่มค่ะ คือเดี๋ยวจะไปกินต่อนะคะ พอดีว่าสำหรับวันนี้ค่ะ ก็เป็นวันแม่นะคะ ก็จริงคือทุกคนน่ะรักแม่ทุกวันแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องบอกรักคุณแม่วันแม่ค่ะ คุณแม่ นะคะ นี่ก็ได้โทรไปหาคุณแม่แล้วเมื่อเช้านะคะ บอกรักคุณแม่แล้วเนาะก็อยากให้ทุกคนรักแม่นะคะ ก็ที่จะไปก่อนเนี่ยคือคุณแม่โทรมาพอดีมีญาติของหญิงเองเนี่ยเสียชีวิตที่ต่างจังหวัดนะคะ เดี๋ยวขอคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนแค่นี้นะคะสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวหญิงจะมาทำอะไรให้กินให้ดูนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้หญิงย้อยทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย